ว้าวบ้ามา บ้ามา
โอ้แบทแมนกับแบทโมบิล
อารมณ์แมน ยังไม่อยากได้มาตั้งนานเลย อารมณ์แมนอีกแล้วว้าวมีทำไมมีอารมณ์แมนสองก่อนเลย แม่แม่ตัวละ ว้าว
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เลโก้
ว้าวเลโก้
จะได้มีอะไรทำมา
โอ้โห
Action
โอเคสวัสดีพี่ๆก่อน
สวัสดีครับวันนี้วันนี้มาเกิดกูนะ เล
มีอะไรมาให้ดูก่อน
เลโก้ แล้วก็ของขวัญ รายการน้ำเพื่อน
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะต้องรอเป่าเค้กก่อนถึงจะแกะของขวัญได้ครับนี่โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ๆนี่ไง มีมีมีอันใหญ่มีมีตัวนี้ตัวนี้
ตอนนี้ชอบอันนี้อยู่ใช่ไหมอันนี้ไปซื้อมาก่อนที่ซื้อมาเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อสวยมากอันนี้เขาเรียกตัวอะไร
รถต่อที่เป็นสปิเกอร์แมน
ฮะ
รถต่อที่เป็นสปิเกอร์แมน
ไหนให้พี่ๆดูบ้างซิว่ามันเป็นยังไง นี่สวยมากเลยเดี๋ยวตาให้ดูใกล้ๆนะ ตัวเจาะสปีกเกอร์แมนนะไปซื้อมาเมื่อวานใช่ไหมไปซื้อที่ไหนมานะครับ
เซทัน
จอยกูชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็อีกตัวนึงเหรอ
ใช่ครับนี่
ไหนขอดูหน่อยครับ
นี่ครับ
หลุดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ห้อยเลยห้อย อย่าไปดึงสิอย่าไปดึงเดี๋ยว
ใช่
ดูสิดูสิ อันนี้ต้องทากาวไว้นะไม่งั้นแย่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ อันนี้เราไปซื้อมาก่อนเมื่อวานเป็นของขวัญปลอบใจเหรอใช่ไหมมีของขวัญปลอบใจก่อนใช่ไหม
บุ้ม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 
เล่นยังไงเล่นยังไงวิธีการเล่นเล่นยังไง โอ้บินได้ด้วย
ชี
อ่ะบินไปไหนแล้ว
วิวิวิ สกุดี ปุ้มปุ้ม สกุดีตัวใหญ่
อายุกี่ขวบ
เก้าขวบ
สี่ขวบ
สิบขวบ
ตอนนี้กู๊ดอายุสี่สี่
สี่สี่
สี่ขวบครับ
สิบขวบครับ
ตอนนี้เล่นรอเค้กนะเดี๋ยวเราจัดเค้กมาแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday กันนะครับ พูดภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาไทย
ภาษาสกีบิดี้เหรอ
ใช่ภาษาสกิบิดี
ตัวแดงก็เท่มากว้าวอืมเอายืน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 โชว์พี่ๆหน่อยยืนถือโชว์พี่ๆหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นอนนอนเล่นพี่กูต้องยืนยืนถือโชว์พี่ๆหน่อยสิ นี่วันนี้ตาไปเลือกฉากหลังมาเองเลยนะ เป็นฉากหลังกระดาษฟอยล์สีชมพูอ่อน
นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อน
โอ้โห
ทันนันนาน
อย่างเท่เลยแทนแทนแทน ตอนนี้กำลังเห่อตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะอันเนี้ย
แบบ สปิเกอร์แมน
สปีกเกอร์แมนที่ทำมาจากเลโก้
ใช่
ใช่ ซื้อมาแพงมากเลยใช่ไหม
ใช่แพงมาก
ใช่แพงมากเลยครับพี่ๆแล้วก็มีของขวัญอยู่ข้างหลังอีก อันนั้นมีของแม่ของพ่อของยายของเก๋ซื้อไว้ให้พร้อมเลย
อ้าว
เป็นไร
ตาย
<laughs>
มันตาย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันตายอันนี้มันจ่อกันน่ะ
หรอ
ใช่เนี่ยมันจ่ออีกแล้วเดี๋ยวเจอฉันเดี๋ยวเจอฉัน ต่อยเลย
โอ้โหมันเจาะตัวนี้ขาขาดเลยใช่ไหม
นี่เตะอัพซ่อมก่อนเพราะว่าเพราะว่ามันมีฝุ่น
โอ้โหมันมีฝุ่นเหรอ
ใช่มีฝุ่น อัพเครื่องโดนตายแน่ๆ ข้า ชัด โอ้ เออ ชิบดีดำดำดำจ้าจ้า เป็นอะไรมาเนี่ย ไม่ดีเลย บ้านก็ อีแล้วดูภาษาข้าเลย
อะไรลูก
ดูภาษาข้า
ขาหลุดสองข้างเลยเป็น เลโก้พิการอ่ะเป็นสกีบิดี้พิการเลยเห็นไหมอ่ะ
ใช่
อันนี้ป่ะ
ใช่
สีดำ
อะไรบ้างอ่ะเอาอะไรมาโชว์อีก
นี่เหมือนเขาตีไว้ได้ทำมากเลย
เหมือนของจริงคือยังไงครับลูกโบกมือเลยเหรออืม
เนี่ยเขาทำหน้าแบบนี้อ่ะ
เหรอ
นี่ก็ยืนอ่ะ ถ้าเกดทำตัวนี้ ไอตัวนี้มันจะมันจะจ่อแล้วก็เอาเอามือมาสับเก๋เลย
<laughs>
เด็กกูตาม
ไหนมันมีมีดแต่ตัวไหนมีมีดตัวนี้ไม่ใช่มีดนี่ตัวนี้เหรอใช่ไหมตัวนี้ที่มีมีดยาวๆนี่ใช่ไหมล่ะโอ้โหมีดน่ากลัวมากอ่ะถ้าเกิดเราไปโดนมันมันจะออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่
ออกมาชุบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ชุบแบบนี้ชุบคอแล้วก็ชุบหัวด้วย
มันโหดจังอะ
อ่ะเพราะว่ามันเป็นสปิก เพราะว่ามันเป็นสปิกแมน
โอ้โหสปีกเกอร์แมนโหดอะ ได้เวลาแกะของเล่นแล้วโอ้โหของเล่นชิ้นนี้ใหญ่มากอะใหญ่กว่าตัวกู๊ดอีกอะ
จากกูเองเอาลงมาก็ล่ะเอาลงมาก็ล่ะ
กู๊ดแกะไหวเปล่า ให้พี่ๆดูซินี่คือกล่องอะไรเนี่ยโอ้โห กล่องใหญ่มากอะ โอ้โหอลังการมากเลย
ว้าวแบทแมน
อะไรอะ
แบทแมน แบทแมน
โอ้แบทแมนกับแบทโมบิล
กับแบทโบติว
ต้องใช้กรรไกรมาตัดไหมเจ็บมือหรือเปล่าลูก
ไม่เจ็บ มาดูนี้ก่อนเจ็บแต่แกะอย่างอื่นมา
นี่ดูกล่องนี้บ้างอันนี้ของเก๋อ่ะ
นี่ของกู
แล้วไหนของยายอยู่ไหนนะของยายอ่ะ
ของยายถ้าอันนี้แค่นิดเดียว
อืมของยายอะไรนิดเดียวของยายกล่องเบอร์เริ่มเลยไม่เห็นเหรอ
อะไร อะไร
อะไรอ่ะของเก๋เป็นอะไรอ่ะของเก๋มีมาให้
แบ๊บ อารมณ์แม่ ยังไม่อยากได้มาตั้งนานเลย
มีกี่ตัว
ได้
นี่เป็น
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันเป็นของกูอย่าจับสิ
ไอรอนแมน ให้พี่ๆดูก่อนนี่เก๋จับให้พี่ๆดูว่ากล่องเป็นอย่างนี้โอ้โห ห่วงซะงั้นนะเราอะออกแนวห่วงไปซะแล้วอะ
อยากรู้จริงๆเลย อารมณ์มาอีกแล้ว ว้าวมีทำไมมีอารมณ์มาสองก่อนเลย
เอาแกะกล่องต่อไปแกะกล่องต่อไป
โอ้โหอยากตาไปตั้งนานไม่เคยตาแต่เตเลย
แปลว่าอะไรอ่ะ
กูไม่อยากกูกูอยากกูอยากตาตาเตะเลย ว้าว อะไรอีก แม่แม่ตัวละ ว้าว
โอ้แบบถอดเกาะใส่เกาะได้เลยดูดิ ดูสิครับทุกคนว้าวอีกกล่องอีกกล่องอีกกล่องหมดหรือยังอ่ะ
ยังไม่หมดยังมีอีกนิด หมดแล้วนะ
ฮะ
หมดแล้วนะ
จะหมดแล้วเหรอ อะไรลูกอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เลโก้
ว้าวเลโก้
ไม่มีอะไรทำเลย
โอ้โห
นี่แกะเสื้อเอามาเร็วๆเลยมาเพื่อนไปกัน
จะรีวิวชิ้นไหนก่อน
ชิ้นชิ้นที่เป็นสีแดงก่อน
โอเคมารีวิวชิ้นที่เป็นสีแดงก่อน
นี่นะเพื่อนๆสีแดงจะแบบนี้นะ
ไหนดูซิแกะเสร็จหรือยัง
แกะเสร็จแล้วนี่ตัว
คือตัวอะไรอ่ะ
อารมณ์แมน
โชว์ให้พี่ดูหน่อยโชว์ด้วยโชว์ด้วย
นี่นะเพื่อนๆอ๋อจะออกสีเป็นแบบนี้นะเนี่ย เห็นไหม รุ่นเก่ามันจะเป็นแบบนี้
มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ด้วยเหรอ
ใช่
เอานี่ยาวเค้กมาให้เป่าเป่าเค้กวันเกิดก่อน เมื่อกี้เราเป่าไปเดี๋ยวทำคลิปช็อตนี้กู๊ดครับเป่าเค้กวันเกิดก่อนมาร้องเพลงวันเกิดกันก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> จบอ่ะเก็บเก็บเค้กได้หมดแล้วแกะของเล่นต่อ
แกะเก๋เก๋แกะนี้ให้หน่อยหน่อย เดี๋ยวกูเปลี่ยนมือก่อนนะ
ไหนขอดูทั้งตัวก่อนโชว์พี่ๆก่อนได้ไหมครับ
นี่นะมันจะออกเป็นแบบนี้ลูก
ไอ้นี่ตัวใหม่เห็นไหมนะมี อ๋อนี่ไงตัวนี้ที่มีข้างหลังอ่ะที่มีแขนใหญ่ๆอ่ะ ต่อได้เป็นแขนแบบเอาไว้นู่นน่ะยกของหนักได้อ่ะใช่ไหมใส่เข้าไปในแขนอ่ะ
ใช่
นี่กูใส่ได้หรือเปล่า
ใส่แต่อย่าดึงออกไม่ได้เลยแก
มันมันต้องดึงออกก่อนเหรอลูกเกดก็ไม่เข้าใจใช่ไหมมันต้องดึงแขนออกก่อนเหรอ
อืม ใช่
ต้องดูแบบมันก่อนไหมอ่ะ น่ะ
ใช่
ไหนประกอบใส่แขนเข้าไปแล้วเป็นยังไง
นี่
โหยังเท่อะบอกพี่พี่สิขอบคุณขอบคุณก่อนวันนี้วันเกิดต้องขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณพี่พี่
ขอบคุณพี่พี่เสร็จขอบคุณยายด้วย
ขอบคุณคร
ขอบัคุณแม่ด้วย
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อด้วย
ครับ
ขอบคุณเก๋ด้วย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายพี่ๆด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบา ย ใช่
กูโตขึ้นเป็นสี่ขวบแล้วนะไหนขอสี่นิ้วหน่อยเลขสี่หน่อยสี่ขวบเย้บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย